สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์นะคะในเรื่องของ Luna Classic ชุมชนและข้อเสนอต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงช่วงนี้ก็มีการออกมากล่าวราคากันค่อนข้างเยอะมากนะคะก็อาจจะมาจากข่าวกระแสเกี่ยวกับ Bitcoin นะคะบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะในอเมริกาค่ะก็ทยอยทยอยแก้เอกสารยื่นเอกสารเข้าไปใหม่นะคะในส่วนของกลต.สหรัฐอเมริกาและก็ กระแสข่าวออกมาในเชิงบวกนั่นเองกลต.เนี่ยนะคะตั้งแต่มีการแก้ไขเอกสารเหมือนจะนะคะเป็นลักษณะเหมือนจะไฟเขียวนะคะส่งสัญญงสัญญาณอะไรกันหรือไม่นะคะอ่ะอย่างล่าสุดก็มีบริษัทอีกสองบริษัทนะคะนอกจาก BlackRock แล้วนะคะก็ยังมีอะไรอีกอะนะคะมีอีกหนึ่งบริษัทค่ะก็ตอนนี้กำลังดังเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะเขาก็นะคะ ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆค่ะก็ ทยอยออกมาให้ข่าววันนี้ก็เลยทำให้ Bitcoin เขียวขึ้นไปเล็กน้อยค่ะนะคะนี่อาจจะเป็นภาพใหญ่ของตลาดก็ได้นะคะอ่ะซึ่งตอนนี้นักลงทุนก็รอจับตาดูนะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปีหน้าต้นปีอาจจะได้เห็นความเขียวขจีค่ะมันจะเป็นไปอย่างนั้นหรือไม่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะก่อนที่จะไปดูข่าวสารของ Luna Classic นะคะคลิปนี้หากพูดถึงราคาจุดเก็บของนะคะพูดถึงราคาการกล่าวของชุมชนและตัวดิฉันเองตรงนี้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะคะการจะลงทุนการจะซื้ออะไรเหรียญคริปโตไหนก็แล้วแต่ค่ะ ต้องพิจารณาอันดับแรกเลยค่ะความเสี่ยงค่ะความรู้ค่ะข่าวสารนะคะมันจะ ป้องกันให้กับเราได้ค่ะต้องไปทำการบ้านเองนะคะ ไปเริ่มดูสภาพตลาดกันสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้ Luna Classic นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่ห้าห้าสี่นะคะอ่ะแรงนะคะลำดับอยู่ที่เก้าสิบห้าค่ะมูลค่าตลาดอยู่ที่ สามสองสองจุดเก้าเก้า ล้านนะคะปริมาณการเทรดค่ะอยู่ที่ เก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อ่ะวันนี้ก็มีการทุบราคาลงไปอยู่ที่จุดเดิมไปแล้วนะคะวันนี้ Luna Classic ก็ตีลงไปที่ห้าร้อยยี่สิบกว่านะคะก็เป็นจุดรับเดิมนะคะปรากฏว่ามีโอ้โหคนรับเยอะมากค่ะไม่ทะลุของดิฉันค่ะนะคะก็ดิฉันก็วางอีกหนึ่งไม้ไม่ถึงค่ะนะคะไม่ถึงแต่ว่าคนรอรับซื้อเยอะมากเลยมันดีดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แปลว่าปลาวาฬหรือตัวใหญ่ๆหรือนักลงทุนที่มองเห็นเป็นโอกาสคงจะรอกับของกันหรือไม่ตรงนี้นะคะ นะคะแต่ดิฉันเชื่อว่านะคะราคามันไม่น่าจะจบแค่นี้ค่ะมันน่าจะดาวลงอีกนะคะในมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะ นะคะมาดูในส่วนของ Bitcoin ค่ะราคาล่าสุดของ Bitcoin สองหมื่นแปดพัน นะคะวันนี้นักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์ว่า บิตคอยน์มีโอกาสที่จะทะลุ สองหมื่นแปดพัน ไป สองหมื่นเก้าพัน แล้วเข้าไปสู่ สามหมื่น นะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นจริงหรือไม่ต้องจับตานะคะ เพราะมีการวิเคราะห์ว่าบิตคอยน์จะไปแตะ สามหมื่น ในเดือนนี้ค่ะ จะจริงหรือไม่หรือเป็นข่าวออกมานะคะ เพื่อสร้างกระแสและทุบขายนะคะ เพราะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะ มีข่าวออกมาแล้วก็ขายของกันนะ แล้วก็ดาวลงอีกนะคะ ก็ดูค่ะ บิตคอยน์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ส่วน Ethereum ค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ Ethereum ค่ะนะคะ อ่ะ มาดูในกระดานเทรดไทยเราบ้างค่ะ วันนี้กระดานเทรดไทยเรานะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ สองหนึ่ง กับ สองศูนย์ นะคะ อ่ะ ช่วงเมื่อกลางวันเนี่ย ก็ไปแตะหนึ่ง ช่วง ช่วงนะคะ ช่วงตอนเช้าของประเทศอเมริกาค่ะ ก็ไปแตะ หนึ่งเก้า นะคะ อ่ะ แต่ว่าแตะแค่ระยะสั้นๆเองก็ดีดขึ้นมาเลยค่ะ ไม่นานค่ะ มันมีคนช้อนอยู่นะคะ ก็กลับมาที่ สองศูนย์สองหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของลูน่าวันนี้ต่ำสุดจึง หนึ่งเก้า ค่ะ ช่วงเช้าของเวลาอเมริกานั่นเองนะคะ อ่ะ นะคะ ช่วงนะคะ วันจริงนะคะ ช่วงวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบ นะคะ ช่วง อ่า ช่วง สิบเก้า ตอนประมาณตอนเช้านะคะ ของอเมริกานะคะ นะคะ ก็ต้องดูต่อไปค่ะ Luna Classic จะเป็นยังไงต่อนะคะ จะวิ่งกรอบๆนะคะ ดันขึ้นดันลงเป็นไซด์เวย์ออกข้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือไม่นะคะ หรือว่านะคะ จะมีการดาวลงมาอีกนะคะ ตรงนี้ก็ต้องรอต่อไปว่าจะดาวลงมาอีกหรือไม่ เพราะเศรษฐกิจนะคะ กระแสข่าวยังไม่แน่นอนค่ะนะคะ ว่ามันจะทุบลงมาอีกหรือไม่ยังตอบไม่ได้เนาะ อ่ะ เราไปดูข่าวในส่วนของ Bitcoin กันสักเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้กระแสข่าว Bitcoin นะคะ เรื่องของ เจ พี Morgan ค่ะ ก็ดังอยู่ในอเมริกานะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาประมาณ สามถึงสี่ บริษัทค่ะ ที่ยื่นขอจำหน่ายสปอตนะคะ แล้วก็มีกลุ่มแบงก์ด้วยนะคะ ก็รออยู่เหมือนกัน มันรวมๆแล้วประมาณ เก้า บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ในอเมริกา ที่ยื่นขอใบอนุญาตบางส่วนก็มาแก้เอกสารบางส่วนแก้เสร็จแล้วก็ยื่นไปใหม่นะคะ อย่างบริษัทนี้ค่ะ จี พี เอ็ม Morgan นะคะ ก็มีการยื่นเอกสารเข้าไปนะคะ และเหมือนกับจะมีนะคะไฟเขียวนะคะของ เอส อี ซี นะคะ เร็วๆนี้หรือไม่นะคะ ในกระแสข่าวนะคะ ก็ออกมาว่านะคะ เขายื่นนะคะ แก้เอกสารอัปเดตไปแล้วนะคะ โดยก็เข้าไปเจรจาคุยกับ เอส อี ซี นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่าอีกประมาณ สามสี่ เดือน หรือปีหน้านั่นแหละนะคะ ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ก็น่าจะได้เห็นข่าวดีนะคะ อ่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าช่วงไหนนะคะ ก็เป็นประมาณอีกหลายเดือนอะ ประมาณนี้ก็ตีไปเลยค่ะ ปีหน้าให้ไปทั้งปีเลยนะคะ อ่ะ นะคะ ฉะนั้นใครลงทุนช่วงนี้ค่ะ ให้ใช้เงินเย็น ใช้เงินเย็นที่สุดค่ะ มันจะได้ทำให้เราอะผ่อนคลายไม่เครียดกับเงินที่เราไปลงทุนนะคะ อ่ะ มานี่อีก นะคะ อีกหนึ่งทวิตค่ะ ท่านก็แบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะ เจ พี เจ พี Morgan คาดการณ์จุดบิตคอยน์นะคะ อี ที เอช จะได้รับอนุมัติภายในไม่กี่เดือนนะคะ ก็ตีไปเลยค่ะ ไตร ไตรมาสหน้านะคะ น่าจะไตรมาสหน้าปีนี้ไม่น่าจะได้เห็น น่าจะเป็นกลยุทธ์นะคะ เขาเรียกว่าตลาดเป็นแผนของตลาดจิตวิทยาของตลาดคงจะดึงเกมอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เพราะมันเกี่ยวกับเงินเฟ้อสหรัฐ ตอนนี้สหรัฐอเมริกานะคะ กระแสข่าวออกมาปั๊มเงินใหม่อีกแล้วค่ะ ปั๊มดอลลาร์ออกมาใหม่อีกแล้ว เรื่องสงครามนั่นเองนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะ ให้สหรัฐนะคะ ปริ้น ปริ้นดอลลาร์ออกเพิ่มนะคะ เพื่อไปช่วยเหลือนะคะ อ่า สงครามที่มีมันมีการสู้รบกันอยู่นะคะ จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ก็ติดตามต่อไปนะคะ ช่วงนี้ข่าวมันออกมาแนวๆนี้นะคะ ว่าสหรัฐปั๊มดอลลาร์ใหม่นะคะ ฉะนั้นเมื่อสหรัฐปั๊มดอลลาร์นะคะ มันก็ต้องกดค่ะ กดอะไร กดบิตคอยน์ ตลาดคริปโต สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ เอาไว้ก่อนค่ะ ไม่ให้พุ่งนะคะ นี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะ อ่ะ ส่วนข่าวนี้ค่ะ พูดถึงบล็อก BlackRock เช่นเดียวกันค่ะ อัปเดตนะคะ ก็อัปเดตนะคะ spot นะคะ ของเขานะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ซี อี โอ นะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ฉะนั้นนะคะ มีสองบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ะ Black BlackRock นะคะ แล้วก็ Fidelity นะคะ อีกสองบริษัท และก็ล่าสุดก็นะคะ อีกหนึ่งบริษัทนะคะ นั่นก็คือบริษัท อ่า เจ พี Morgan นะคะ ทั้งสองบริษัทก็ถือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกานะคะ ก็ต้องจับตาดูค่ะนะคะ ว่าจะได้รับใบอนุญาตในต้นปีหน้าหรือปีนี้หรือไม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ ก็ทำให้ตลาดมีความหวังกันอีกครั้งว่า บิตคอยน์ จะกลับไปที่ สามหมื่น นะคะ แล้วก็ไปถึง สามหมื่นสี่พัน นะคะ โอ้โห ข่าวนะคะ ช่วงนี้กล่าวๆกันไปถึง สามหมื่นสี่พัน ห้าหมื่น เลยนะ สี่หมื่น กว่า ที่กล่าวออกมานะ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย อ่ะ มาดูนะคะล่ะ อารมณ์นักลงทุนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง ค่ะ มาดูในส่วนของข่าว Luna Classic กันบ้างค่ะนะคะ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวของชุมชนแจ้งด่วนนะคะ ต้องการความสนใจอย่างเร่งด่วนกรุณาเขาพูดถึงนะคะ ทีมนักพัฒนา แอล หนึ่ง เราพบว่าโครงการ Luna กำลังแสดงสัญลักษณ์ของความซบเซานะคะ ซบเซานะคะ ซึ่งจำเป็นต้องดำเนินการแก้ไขทันทีเพื่อเสริมแรงนะคะ ผลักดันของมันนะคะ เรากำลังเรียกร้องให้นักพัฒนาทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มีส่วนร่วมในงานเขียนโค้ดก้าวไปข้างหน้าด้วยข้อเสนองานและเสนอราคาบุคคลโดยเร็วที่สุด นี่เป็นโอกาสสำคัญในการสำรวจวิธีการจ่ายเงินต้องต่องานนี้ เนื่องจากปัจจุบันแพลตฟอร์มการกำกับดูแลยังไม่มีข้อเสนอนะคะ นี่ก็คือเกี่ยวกับท่านนี้ค่ะ ก็ได้พูดถึงนะคะ ในเรื่องของ Luna Classic นะคะ ช่วงนี้นะ ก็อย่างที่เราเห็นทีม แอล หนึ่ง ก็ทำงานไตรมาสที่ สี่ ไตรมาสสุดท้ายต่อไปนะคะ ส่วนงานการฟื้นฟูก็ยังอยู่ระหว่างดำเนินการ ถ้าครบไตรมาสที่ สี่ ก็น่าจะเสร็จหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องดูต่อไปว่ามันมีจุดอื่นหรือไม่ที่จะต้องฟื้นฟูต่อนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ถือว่า Luna ฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะมันก็ยังมีอุปทานเยอะนะคะ ก็ต้องจับตาต่อไปค่ะ มาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ ท่านนี้แบ่งปันเรื่องข่าวของโดคอนนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวโดคอนออกมาด้วยนะคะ โดยพื้นที่สำหรับ หนึ่ง ปีก่อนที่จะเกิดความผิดพลาดของ USTC และ Luna นะคะ ถูกลดราคาลงและถูกตรึงใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน่วยงานกำกับดูแลคาดเดาว่าผู้ดูแลสภาพคล่องของตลาดนะคะ ก็คือของแจมนะคะ เทรดดิ้งนะคะ บริษัทนะคะ บริษัทเนี้ยที่มีการฟ้องนะคะ โดคอนกับบริษัท Terraform Labs เกาหลีค่ะ ช่วงนี้ก็นะคะเขาได้อ้างถึงว่าเขาเสียหายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ กลุ่มของโดคอนทนายก็มีการฟ้องกลับเขาเช่นเดียวกันเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังสู้กันนะคะ สู้กันอย่างหนักเช่นเดียวกันเนาะ ใครจะผิดใครจะถูกก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะนะคะ อ่ะ หากโดคอนไม่ได้ผิดบริสุทธิ์จริงนะคะ ก็ต้องว่ากันไป แต่ถ้าไม่ได้บริสุทธิ์ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการของศาลค่ะ อ่ะ มาดูนะคะ ท่านนี้บ้างได้พูดถึงราคา Luna Classic นะคะกับ USTC ถ้า USTC REPEG สำเร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะ ราคาไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้ Luna Classic ก็น่าจะมีลุ้นไปที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์หรือไม่ โอ้โห เยอะเลยนะ ถ้า Luna Classic พุ่งไปถึง ศูนย์จุดสามเจ็ด นะคะ ก็ถือว่านะคะว่า หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ เอ้ย ศูนย์จุดสามเจ็ด นะคะ ก็คือ สามสิบเจ็ด เซนต์นะคะ อืม ไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ แต่ สามสิบเจ็ด เซนต์ก็ตีเป็นเงินไทยก็เยอะอยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง บาทไทยเราเนี่ยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง บาทไทยเราอยู่ที่ประมาณนะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง เซนเท่ากับ สามสิบ สตางค์ ประมาณ สามสิบสาม สตางค์นะคะ หนึ่ง เซน สามสิบสาม สตางค์ โอ้โห ก็ลองคำนวณไปก็แล้วกันเนาะ ขนาด หนึ่ง เซนยัง สาม สามสิบสาม สตางค์เลย ฉะนั้น สามสิบเจ็ด ตกประมาณนะคะ เป็นการประมาณเท่านั้นนะคะ ประมาณ ห้า บาทถึง หก บาทไทยเรา โอ้โห นะ ห้าถึง ห้าถึงนะคะ ประมาณ ประมาณ ห้า ห้า บาทจนถึง สิบ บาทไทย ระหว่างนี้นะคะ อยู่ที่ค่าเงินเป็นหลัก โอ้โห ไปถึง ห้า บาทไทยเนี่ย คนไทยเราบอกว่าขอก่อน ขอ หนึ่ง บาท ขอ ห้าสิบ สตางค์ก็ขายกันแล้ว ถ้า ห้า บาทถึง สิบ บาท โอ้โห หลายคนที่มี สิบ ล้านเหรียญก็รวยกันไปเลยค่ะ นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ มันจะถึงหรือไม่นะคะ เพราะคนไทยเราคงจะชิ่งขายกันไปก่อนแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แบ่งขายไปก่อนค่ะ นะคะก็ดูค่ะถ้าเกิดภาพใหญ่เศรษฐกิจมันดีนะคะบิตคอยน์พุ่งนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะแผนการ REPEG เดินหน้าเข้าสู่กระทิงนะคะก็ลุ้นได้ค่ะมันมาไวมากบอกบอกได้เลยค่ะตลาดนะคะสินทรัพย์ดิจิตอลมันพุ่งเร็วและมันก็ดาวลงเร็วนะคะมาไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้นะคะท่านนี้ก็บอกว่าฉันมั่นใจนะคะอ่าบอกก่อนนะคะช่วงนี้จะเป็นการแบ่งปันในเชิงการกล่าวๆของชุมชนเท่านั้นนะคะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะการกล่าวเป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ถือค่ะเพราะตอนนี้ Luna Classic นะคะสำหรับ Luna Classic แล้วเนี่ยใครที่ยังลงทุนอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นสายถือนะคะสายเทรดสายซิ่งก็คงจะออกกันไปหมดแล้วนะคะนี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะว่าสายซิ่งสายถือเนี่ยไม่มีใครอยู่แน่นอนค่ะเพราะนะคะมันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน sideway ออกข้างมาค่ะทำกำไรยากมาดูนะท่านนี้ก็บอกว่าฉันมั่นใจว่าลูน่าจะไปแตะที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณเห็นด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะถ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะก็น่าจะตีเป็นเงินไทยเราประมาณหนึ่งบาทหรือไม่ก็ประมาณเจ็ดสิบสตางค์นะคะนะคะประมาณเจ็ดสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์ประมาณนี้หรือไม่เนาะก็ไม่ได้คำนวณนะคะเป็นแค่คาดคาดการณ์เฉยๆเนาะอ่ะถ้ามาถึงตรงนี้นะคะโอ้โหนะคะห้าสิบสตางค์เนี่ยนะคะมีสิบล้านเหรียญค่ะมีสิบล้านเหรียญก็ลองคำนวณเป็นเงินก็แล้วกันก็บางส่วนก็คงจะขายถ้าขายออกมา มากาวกันต่อค่ะมาท่านนี้บางท่านนี้ก็กาวอีกนะคะลูน่าค่ะในรอบต่อไปของลูน่าจะไปที่เท่าไหร่นะคะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะและก็หนึ่งเซนนะคะและก็สิบเซนหนึ่งดอลลาร์สิบดอลลาร์หรือไม่นะคะก็ต้องดูต่อไปนะคะเป็นเชิงในแนวชุมชนเก่าๆกันหน่อยค่ะอ่ะมาดูในข่าวนะคะจริงๆข่าว BlackRock Stand นะคะก็ก็มีอีกกลุ่มของแบงค์นะคะตอนนี้ก็ดังอยู่นะคะ Standard นะคะก็ดังอยู่ตอนนี้นะคะก็ในสาขาเขามีสาขาทั่วโลกนะคะตอนนี้เขาก็ไปในส่วนของสาขาในในในตลาดของดูไบค่ะนะก็มีข่าวออกมานะคะดูไบนะคะในคิวที่หนึ่งปีหน้าของเขานะคะจะให้บริการลูกค้าเขาในเรื่องของ บิตคอยน์ค่ะค่ะบริษัท Standard เนี่ยก็ยื่นขออนุญาตเช่นเดียวกันนะคะเพราะสำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่อเมริกาค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับใบอนุญาตใดๆนะคะแต่ถ้านะคะสาขาหรือนะคะในกลุ่มยุโรป โซนอื่นๆค่ะที่แยกออกมาจากสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะก็ให้บริการบางส่วนเนาะให้บริการไปนะคะอ่ะก็ต้องดูต่อไปค่ะจะเป็นยังไงเกิดขึ้นบ้างนะมาเรามาปิดท้ายด้วยข่าวของโดคอนสักเล็กน้อยนะคะว่าคดีกลตของโดคอนอาจขึ้นอยู่กับบทบาทของการซื้อขายแบบก้าวกระโดดแสดงเอกสารของศาลนะคะโดคอนค่ะถูกกล่าวหาว่าทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเหรียญ Stablecoin Terra ยู เอส ที ซี ซึ่งการล่มสลายในปี สองพันยี่สิบสอง สะท้อนกับขั้วโลกของคริปโตนะคะ Terraform Labs โดคอนปฏิเสธว่าผู้ดูแลสภาพคล่อง Jump Trading ได้คืน Terra ยู เอส ที ซี ให้เป็นหมุด หนึ่ง ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คลอนถูกฟ้องในข้อหาทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดหลังจากการล่มสลายของ Stablecoin ในปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้เกิดความสั่นสะเทือนทั่ว ทั้งระบบนิเวศนะคะคดีทางกฎหมายต่อโดคอนและบริษัทของเขานะคะ Terraform Labs อาจขึ้นอยู่กับบทบาทของผู้ดูแลสภาพคล่อง Jump นะคะ Trading ตามคำฟ้องในศาลนิวยอร์กเมื่อวันพุธนะคะ การล่มสลายของ Terra ยู เอส ที ซี Stablecoin นะคะโดคอนในเดือนพฤษภาคม สองสองนะคะส่งผลให้เกิดความสั่นสะเทือนไปทั่วตลาดสกุลเงินดิจิตอลนะคะถือเป็นการประกาศถึงฤดูหนาวของสกุลเงินดิจิตอลต่อ นะมาร์ค มา มาคอนนะคะถูกสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ อเมริกาฟ้องในข้อหาทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดนะคะ เอกสารใหม่ในกรณีนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการมุ่งเน้นไปที่บทบาทจำซึ่งเป็นผู้ดูแลสภาพคล่องที่ดูเหมือนว่าจะทำกำไร หนึ่งจุดสองแปด พันล้านดอลลาร์ในขณะที่ระบบนิเวศ ถึงวาระล่มสลาย การมีส่วนร่วมของจัมอาจมีความสำคัญเนื่องจากเหตุการณ์หนึ่งปีก่อนซึ่ง ยู เอส ที ซี สูญเสียการตรึงเงินดอลลาร์ไว้ชั่วคราวในขณะที่โดคอนนะคะบอกกับนักลงทุนว่าเหรียญยังคงมีมูลค่าหนึ่งดอลลาร์ไว้ได้เนื่องจากอัลกอริทึมอัตโนมัติผู้เชี่ยวชาญจากกลตกล่าวว่ามัน เพราะว่าจัมป์เข้ามาแทรกแซงตลาดตามคำสั่งของ Terraform จำเลยปฏิเสธข้อหาเหล่านี้และยืนยันการ ค้าของจัมป์ใน ยู เอส ที ไม่ใช่สาเหตุของการบูรณะหมุดในเดือนพฤษภาคมสองหนึ่งตามจดหมายของทีมงานโดคอนนะคะที่ส่งถึงศาลฎีกาของสิงคโปร์ซึ่งได้ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้รวมอยู่ด้วยในการยื่นฟ้องที่นิวยอร์กการลดราคาในเดือนพฤษภาคมสองสองเป็นผลมาจากความพยายามโดยเจตนาของบุคคลที่สามในการปิดการขาย ยู เอส ที ส่งผลให้ราคาลดลงและเกี่ยวข้องกับการแทรกแซงโดยตรงของสาธารณะในความพยายามที่จะต่อสู้กับการปิดการขายจดหมายกล่าวเสริม Short นะคะ Shorting นะคะเป็นวิธีการเดิมพันที่ราคาลดลงโดยทั่วไปนักลงทุนยืมเครื่องมือทางการเงินและขายโดยหวังว่าราคาจะลดลงเมื่อต้องซื้อคืนและส่งคืนให้กับผู้ให้กู้ ผู้ยืมสามารถเก็บส่วนต่างได้หลังจากที่เห็นได้ชัดว่าหลบหนีหลังวิกฤต คอนนะคะ วิกฤตคอนถูกจับ จับกุมในข้อหาครอบครองเอกสารประจำตัวปลอมในเดือนมีนาและขณะนี้อยู่ใน คุก ทีมงานต่าง ของเขายัง แย้งว่ากลตไม่มีเขตอำนาจศาลเนื่องจากสินสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องเป็นสกุลเงินไม่ใช่หลักทรัพย์โดยเน้นถึงพื้นที่สีเทาของกฎหมายที่ถูกหยิบยกขึ้นในกรณีของหน่วยงานกำกับดูแลกับการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์และ Coinbase นะคะนี่ก็คือข่าวสาร ในเรื่องในเรื่องของโดคอนนะคะสำหรับข่าวสารของ คลาสสิกคงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูน่าคลาสสิกนะคะช่วงนี้ก็มีข่าวของ ซี อี นะคะก็คือ กลตสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับใบอนุญาตนั่นเองนะคะของ Bitcoin นะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะจะปิดท้ายนะคะด้วยคำเตือนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะและก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปทุกคลิปเลยและก็ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะ